Dow Theory ก็คือมันทำ high ใหม่ มันทำ high ใหม่ มันทำ high ใหม่ แล้วก็มันยก low สูงขึ้น ยก low สูงขึ้น ยก low สูงขึ้นแสดงว่ามันก็ยังอยู่ในโครงสร้างของการที่จะมีโอกาสไปต่อได้ แถมวันนี้มันเป็นวันที่ เกิดมี volume ยัดเข้ามาอีก RSI ยกตัวอีก บวกกับราคา breakout ในช่วง time frame สั้นๆอีก ฉะนั้นโอกาสที่ จะขึ้นไปถึงโซน 8 บาทอ่ะผมว่ายังไงก็มีโอกาสขึ้นไปแน่นอน แต่ว่าสำคัญคือเราก็ต้องมาวางแผนการเทรด ใน M30 เนี่ยผมเข้ามาดูเนี่ยผมว่าเทรดใน time frame สัก M30 เนี่ยกำลังสวยนะสำหรับหุ้นตัวนี้นะ ซึ่งเราสังเกตเห็นว่าราคาเนี่ยพอขึ้นมารอบหนึ่งปุ๊บก็จะมีการพักขึ้นมารอบหนึ่งปุ๊บก็จะมีการพักขึ้นมารอบหนึ่งปุ๊บก็จะมีการปรับ พอราคาปรับปุ๊บแล้วก็จะมีรอบใหม่เสมอ ฉะนั้น รอบนี้ก็เหมือนกันเมื่อราคาขึ้นมาแล้วเนี่ย แล้วราคาลงมาปรับเนี่ยไอ้จังหวะที่ราคาลงมาปรับเนี่ยแล้วปริมาณการซื้อขาย เริ่มน้อยลงเนี่ยเป็นจังหวะในการเข้าเทรดหรือเป็นจังหวะในการเข้าซื้อฉะนั้น พยายามหาแนวรับสำคัญหรือจุดที่ราคาพักตัวสวยๆเนี่ยเช่น โซนนี้ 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 แล้วก็เป็นโซนนี้ใช่ไหมครับเนี่ยที่ราคาลงมาพักตัวสวยๆเนี่ยแล้วรอเขาทำราคา